เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็กลับมากับ Warcraft สามนะฮะในรูปแบบ Bleach One Piece เวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์ นะครับ โอเคก็จากคราวที่แล้วเล่นบาโซโลเมลคุมะไปนะฮะในบ้านนี้นะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาต่อกับฮีโร่ในบ้านวันพีซตัวต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครที่อยู่มาในช่วงแรกๆของการทำ map Bleach One Piece เลยนะฮะกับตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวเลือกก่อน เดี๋ยวโดนตัดหน้า เอเนลฮะหรือว่า Lord of Lord of Skypiea นะครับผม โอเค ฝั่งผมผู้ช่วยเป็นอาโอคินะฮะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นเท่ายามะกับลูเคียนะครับผม
What news?
ก็
Justice shall be done. Direct me.
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเสียงไออาการช็อตเนี่ยมันหายหรือยังนะฮะ
Understood. Yes, Lord. First blood.
อาการช็อตของผมเนี่ยมันหายหรือยังนะฮะเพราะว่า
Yes.
ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันยังมีอาการช็อตอยู่หรือเปล่านะฮะหรือว่ามันมีอาการที่แบบว่า ฟังแล้วรู้สึกว่า หูจะซัดอื้อๆหรือเปล่านะฮะ
For the Horde.
เพราะว่าผมเพิ่งจะเปลี่ยนไอตัว
A wise
ใส่กาไอกา sound card ใหม่ไปด้วยไง
Understood.
นะฮะ ก็ <coughs> เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะว่า
A wise plan.
จะใช้ได้หรือเปล่าถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคถ้า skill แรกเป็นช่วย เอลทอนะครับผมเป็นเอ่อ
Understood.
การ ปล่อยสายฟ้าเป็นเสานะฮะเป็นเหมือนการปล่อยกระแสไฟส, สายฟ้าลงมาจากฟ้านะฮะ
Power to the Horde.
ก็ ถือว่ามันเป็นตัวละครที่มีคน request มานะฮะบอกว่าพี่ผมอยากเห็นพี่เล่นเอ่อ
A wise
เอเนลนะฮะก็เลยเดี๋ยวก็เลยจัดให้ตามคำขอนะครับผม
Understood.
โอเค skill สองนะฮะเป็นชื่อว่า skill เพชรอะไรเนี่ย pending go pen อะไรเนี่ย
Right away.
กิมาโอ padding อะไรเงี้ยนะฮะผมอ่านผิดอ่านถูกไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ
Understood. For the Horde.
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูกันฮะว่า skill สองใช้ไงนะครับผม
A wise
ส่วน skill ตัว V เนี่ยเป็น skill Lightning Warp นะครับผมหรือว่าเป็นการ blink นั่นแหละนะฮะ
Tremble.
อ้าวตายเฉย โอเค
Guide.
เดี๋ยวสักครู่นะฮะ โอ เค
Yes, War Chief.
ผมนึกว่าผมไปปรับอะไรผิดหรือเปล่า
For the Horde.
skill สองเป็นเหมือนคล้ายๆ skill buff นะครับผม
A wise plan.
ซึ่ง เป็นการเพิ่มอัตรา damage อะไรสักอย่างหนึ่ง
Right away.
นะครับผม ก็
Power to the Horde.
นะฮะ ซึ่งจะเพิ่มความแรงในการตีด้วย damage นะครับผมสำหรับ skill สองนะฮะ
Understood.
โอเค skill สามมาแล้วฮะ ชื่อว่า เวลี่นะครับผม อ่าหรืออ่านว่าวาวาลี่หรือวาไลเนี่ยนะครับผม โอเค ตายเฉย เป็นการเพิ่ม INT นะครับผมแปดคูณ INT damage ก็คล้ายๆ น่าจะคล้ายๆกับ skill สองนะฮะ
All systems go.
ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเอเนลนี่เป็นตัวละครที่ผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ด้วยนะ ยิ่งเป็นสาย INT ด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลย
A wise plan.
skill สองนี่ดูเหมือนจะเพิ่มเพิ่มพลังการโจมตีด้วยนะครับผม แล้วก็เพิ่มความเร็วในการตีด้วยหรือเปล่า
For the Horde.
ผมไม่มั่นใจนะ
Direct me. Right away.
โอเค
Understood.
ลูเคียซ่าฮะ
A wise plan.
นั่นแน่โอ้โห โดนยิงวิถีมารไส้เมื่อกี้
Right away. A wise plan.
โอ้ดูเอลเฉยฮะท่านผู้ชม โอ้โห แล้วเป็นผมกับเท่ายามาด้วย เราเพิ่งจะปล่อย skill ไปด้วย แล้วจะสู้ได้ป่ะนะ
Right away.
โอ้โห เรียบร้อยฮะ Lord of Skypiea เน่าในไปเลย
My call.
โอเค
For the Horde.
ก็ต้องเล่นต่อไปฮะ
A wise plan. For the Horde. Feel the ground tremble. A wise plan.
ลูเคียนนิดเดียวฮะท่านผู้ชมครับ ต้องหล่อยฮะ ต้องหล่อยนิ่มหล่อยนิ่ม
For the Horde. Right away.
อยู่ตรงนี้ยังโดนอีกนะ
For the Horde.
โอ้โหโดนเท้ายามาไล่ตุ๋ยฮะ
A wise plan. Understood. A wise plan.
โอ้โห สู้ไม่ได้เลยฮะ เหมือนเป็นตัวตัวถ่วงให้กับโอฮีไงงั้นเลย
Yes.
โอเค ก็ยังไงเดี๋ยวรอ skill สี่แล้วกันฮะ ว่าเป็น skill แบบไหนนะครับผม
For the Horde. Right away. Lightning.
ก็ถือว่า map ที่แล้วเล่นคูมะไปก็ถือว่าเป็นตัวละครสายอินอีกตัวนะ ก็นี่อีกก็เป็นสายอินอีกนะฮะ
A wise plan. Understood. A wise plan.
โจมตีฮะโจมตีหลอยฮะ
For the Horde. Understood.
เฮ้ยเดี๋ยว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 เน่าใน
Plan. Understood.
นิดเดียวนะผู้ชมครับต้องตามไปเก็บฮะ ต้อง
I dedicate my power to the Horde.
โดนไฟเผา นิดเดียวฮะ อย่างว่าช่วงแรกๆถ้าเราเล่นอินไม่โหดนี่ ช่วงแรกนี่ก็เป็นกระสอบทรายเขาเตะได้สบายๆฮะ
Right away. For the Horde. Right.
โอ้โหแล้ว โดนตามมาตุยหลังนี้
Understood.
เอาแล้วปล่อยไม่โดนด้วยผม สวยแล้วครับเออโดนโอคิลาช็อตอีก skill สอง skill สามนี่เป็น skill ที่ช่วย buff ในการโจมตีนะฮะก็ยังถือว่า skill การจู่โจมของเอเนลนี่ก็ยังถือว่ามีไม่มากนะครับผม เอา วิ่งไปโดนขอบไฟตายซะงั้น ก็อย่างว่าช่วงแรกๆนี่ ต้องทำใจหน่อยครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยถนัดสายอินอยู่แล้วด้วย
A wise plan. Right away. A wise
โอเคฮะดูเคลียร์ครับ เราต้องช่วยโอคีตีครับ น้ำแข็งเจอน้ำแข็งฮะดูจะไหวหรือเปล่า อืมต้อง last shot นะ
For the Horde.
อืมอย่างน้อยถือว่าช่วยกันตีครับผม เกือบเดาในเหมือนกันนะเพราะว่า
Understood.
สายอินเนี่ยมันเป็นสายที่เน้นพลัง skill โจมตีแรงนะครับผมแต่ว่าพลัง <coughs> พลังชีวิตกับเกราะเนี่ยถือว่าเปราะมากนะครับ ดูท่าสวยอลังการเนี่ยแต่ว่าความสามารถ แต่ว่ามันก็มีดีแค่ความสามารถนะฮะ
Power to the Horde. A wise plan.
ต้องถอยก่อน
Right away.
เรายังซ่าไม่ได้ครับเพราะช่วงนี้เรายังเป็นกระสอบทรายเขาเตะอยู่ <coughs> ไปดูกันนะว่าใครได้ duel ครับ โอเคเป็นผมกับลูเคียฮะ
A wise plan.
Understood.
ดูเหมือนว่า skill หนึ่งเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าชิงได้ด้วยนะครับผม มันเหมือนคล้ายๆแบบว่าโดนเสาไฟโดนเสาไอ้สายฟ้าน่ะฟาดไปได้หลายทีนะฮะ
A wise
เราต้องวิ่งวิ่งหลบกันฮะ นิดเดียวนะผู้ชมครับ นิดเดียวก็จะตายแล้วฮะสำหรับคูจิกิลูเคียฮะ
Call. For the Horde. A wise plan.
โอเคฮะก็ยังถือว่าเพิ่งจะเป็นการเริ่มเล่น ในช่วงแรกๆครับผมถือว่ายังเป็นแบบอ่อยอ่อยให้ก่อนนะแต่ว่าแบบ ถ้าอ่อยจนจบเกมอย่างนี้อยู่นี่ก็ถือว่าแย่ฮะ
Yes.
เห็นได้ชัดนะครับว่า skill สองกับ skill สามนี่เป็น skill ที่ช่วยในการเพิ่ม INT กับ damage นะฮะ
How can I help?
เพียงถือว่าน่าจะ
For the Horde.
น่าจะส่งผลดีในช่วงกลางๆเกมหรือไม่ก็ปลายเกมนะครับ แต่ช่วงนี้ยังถือว่าเราต้อง
Right away.
เอาความรู้ที่มีนี่
I dedicate my power to the Horde.
ระดม ระดม เอาให้ตัวเองอยู่รอดไปก่อน
A wise plan.
โอ้โห
Lightning.
โอ้โหถอยก่อนฮะ โอ้โหโดนโดนโจมตีแบบชิงเข้าไป
Understood. Earth,
เรียบร้อยเลย
heed my call.
ดูสกอร์กันนะไม่
Direct me.
ห่างกันไม่เยอะนะฮะสิบ แต่ดูเหมือนโอคีจะฆ่าไปแล้ว
A wise plan. Understood.
ช่วงแรกๆก็อาจจะดูอึดอัดอึดอัดหน่อยนะครับผม <coughs> เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะเป็น เอเนลนี่เป็นตัวละครที่ผมไม่เคยเล่นเลยด้วย
Understood.
โอเคฮะ skill สี่มาแล้วครับชื่อว่า มามาลามามาลาเกนนะครับผม อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเป็น skill ที่เพิ่มเกี่ยวกับ Thunderbolt สามสิบ chain
Yes.
โอเคเดี๋ยวอธิบายก็คงไม่รู้เรื่องฮะยังไงก็ต้องลอง ลองใช้ท่าดูครับ
For the Horde.
ลองกด skill buff ดูก่อน
Right away.
แล้วกด skill สี่ฮะ
Feel the ground tremble.
โอ้โห เป็นเหมือนเสาไฟฟ้าลงมานะครับพุ่งใส่ศัตรูนะครับผม
My call.
ก็โอเคฮะเดี๋ยวไงผมขอตัดก่อนนะผมไว้เจอกันตอนผมมี skill ulti แล้วนะฮะ โอเคฮะผมก็เล่นมาจนได้ skill ulti แล้วนะผมก็มาดูสกอร์กันเลยฮะ ยี่สิบแปดต่อยี่สิบสองนะฮะผมฆ่าไปสามโอคีฆ่าไปยี่สิบห้านะฮะเท่ายามาฆ่าไปสิบสองลูเคียฆ่าไปสิบนะครับ โอเค skill ulti นะฮะ skill ulti ชื่อว่าไลโกนะครับผมซึ่งก็คล้ายๆเกี่ยวกับเอ่อ เดี๋ยวผมไว้ให้สาธิตด้วยดูดีกว่านะฮะเลเวลแรกคือสาม สามสิบคูณ INT นะฮะบวก damage นะครับเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็จะให้ดูกันนะฮะ
A wise
skill สามที่ผมบอกเป็น skill buff เนี่ยความจริงมันไม่ใช่ skill buff นะครับผมแต่มันเป็น skill โจมตีนะครับ
Understood.
เดี๋ยวผมจะกดไว้ให้ดูแล้วกัน
A wise plan.
นะฮะ
Right away.
โอ้โหโดน เท่ายามานี่เวลาจะโหดก็โหดจัดเลยฮะ โอเค
Understood.
ซาเกินไปแล้วเท่ายาเท่ายามาเนี่ย skill skill สามนะฮะมันเป็น skill เกี่ยวกับการโจมตีด้วยด้วยพลังสายฟ้าแบบเหมือนฟ้าผ่านะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเนี่ยนะฮะ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ วาเลียนะครับผมไอวาวาลี่ นะครับผมเวลี่หรือวาลี่เนี่ย
Wise plan.
นะครับ
For the Horde.
โอ้ยก็จะฆ่าเท่าได้เท่ายามาได้
Wise plan.
เห็นไหมฮะ มันจะเป็นการควงกระบองนะผมกับไอ้ไม้พองทองคำของเอเนลนะฮะ
Understood.
แล้วจะทำให้เกิดเหมือนเกิดการฟ้าผ่านะครับผม คือเหมือนแบบว่าพลังมันแบบ ยิ่งใหญ่มากอะนะครับ
Wise plan.
โอ้จะตายจะตายโอ้โหเรียบร้อยโดนไฟลวกของ เทายามาไปนะฮะ
Care for a cocktail?
โอเคต้องออก Butterfly ฮะเพิ่มความเร็วในการโจมตีหน่อย
Direct.
ส่วน skill หนึ่งนะฮะ skill หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามีเป้าแล้วเราจะต้องกดใส่เป้าหมายนะครับผม คือสมมติว่านี่คือนี่คือฮีโร่นะ สมมติเราสมมติว่าเมาส์นี่คือเป้านะครับสมมติเรากด skill หนึ่งเนี่ยเราต้องลาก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 เมาส์ให้มันอยู่ประมาณนี้นะฮะ คือเราต้องเฉลี่ยเอาเองอะเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนคล้าย skill ที่เป็นเหมือนฟ้าผ่าเรียงลงมาอย่างเงี้ย นะครับ
Right away.
คือแบบว่ามันจะได้ผลก็คือต่อเมื่อสายสายฟ้าเนี่ยฟาดลงมาแบบต่อเนื่องนะครับผม
A wise plan.
เดี๋ยวถ้าอธิบายไม่เข้าใจไงเดี๋ยวผมสาธิตเป็นให้ดูดีกว่านะฮะ โอเคเป็นผมก็ลูเคียฮะไหนๆก็ ลองกด ulti แล้วครับ
For the Horde.
ดูฮะ ไลโกฮะเห็นไหมฮะ เวลาเราโจมตีแล้วเริ่มจะฮิวเร็วมากเลยเห็นไหมครับแต่ลูกบอลข้างหลังเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นถ้าเขาฆ่าเราไม่ได้เนี่ย มันก็จะอย่างเงี้ย <laughs> เรียบร้อยเห็นไหมฮะ คือไอไลโกเนี่ยมันเป็นเหมือนเกี่ยวกับ skill ที่แบบว่าช่วยฮิวให้กับเราด้วยแล้วก็จะเป็นพลังพลังในการโจมตีด้วยนะฮะ คือถ้ายิ่งแบบว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะยังฆ่าเราไม่ได้เงี้ยลูกบอลที่มันเชื่อมเป็นแบบสายฟ้าเข้ากับตัวเราอ่ะ มันก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น และในกรณีที่เราโดนโจมตีแล้ว เอช พี เราลดเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นการช่วยฮิวเลือดให้เราให้เราไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าถ้ามันยังฆ่าเราไม่ได้เงี้ย บอลบอลไอ้ลูกบอลบอลบอลสายฟ้ามันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น นะครับ พอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แล้วถ้ามันเหมือนมันมันมันก็เหมือนหลักการเหมือนลูกโป่งอะถ้ายิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันก็จะแตกนะฮะ พอแตกปุ๊บเนี่ยของพลังของเอเนลมันเป็นสายฟ้ามันก็จะเกิดการระเบิดแบบระเบิดสายฟ้า ซึ่งถือว่าเป็นประสิทธิภาพที่น่ากลัวมากครับท่าของเอเนล
I dedicate my power to the Horde.
ดูฮะควงกระบองครับ บึ้ม เห็นไหมฮะ
A wise plan.
ตอนแรกผมนึกว่ามันเป็น skill พวก skill buff ธรรมดาธรรมดานะแต่พอเล่นๆไปโอ้โหแม่ง
Understood.
skill สามนี่น่ากลัวจริงฮะ เป็นเหมือนกับฟ้าผ่า เหมือนอยู่ดีๆฟ้ามันก็ผ่าลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
A wise
แล้วยิ่งออกพวกของพวกตีเร็วบวกถึกบวก damage เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลย โอเคมาถึงส่วน skill หนึ่งที่ผมอธิบายไปนะฮะที่ยังไม่ได้อธิบายไป
Understood.
เนี่ยนะครับ skill หนึ่งถ้าเรากด
For the Horde.
รูปเป้าเนี่ยไปที่เท่ายามะสมมติ
A wise.
เห็นไหมสายฟ้ามันก็จะไปที่เท่ายามะก่อนเสาแรกแต่ถ้าเรา เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอให้
A wise.
skill หนึ่งหายไปก่อนให้ skill หนึ่ง cooldown ก่อน
Right away.
ผมไป เรียก
For the Horde.
เอาคีมาช่วยสู้หน่อย
Feel the ground tremble.
โอ้โหเอาคียิมนี่ last shot ทุกครั้งเลยฮะ
For the Horde.
โอเค
A wise plan.
skill หนึ่งมาแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแหละ
Right away.
เนี่ยสมมติลูเคียอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
Understood.
เราต้องเอ่อกด skill หนึ่งขึ้นมาแล้วก็
Horde. Right.
กะกะให้มันกะให้มันอยู่ราวๆสักห่างกันสักเมตรหนึ่งอะสมมตินะอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยลูเคียมันฉลาดคือมันวิ่งเข้าใส่ไง
For the Horde.
มันวิ่งเข้าใส่เลยแล้วทำให้แบบว่า skill สายฟ้ามันใช้ไม่ได้ผลนะฮะเอ้ยไม่ได้ผลนะครับผม เลยทำให้แบบว่า
Direct me.
เราปล่อย skill หนึ่งแบบเสียเปล่าไป
Yes.
นะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองให้ดูไหม
Understood. Right away.
ลูเคียนี่มันฉลาดจริงฮะ
A wise.
เนี่ยดูฮะ เนี่ยผมกด เห็นไหม skill สายฟ้ามันจะตีเป็นเสาอะเป็นเหมือนสายฟ้าฟาดลงมาทีละเสาทีละเสานะฮะ
Understood.
เดี๋ยวใกล้ duel แล้วเดี๋ยวถ้า duel เดี๋ยวผมจะโชว์ ulti ให้ดูอีกทีหนึ่ง กด skill สามฮะควงกระบองครับ อืมตายไปซะ โอ้โหเท่ายามะมันโหดจริงฮะ skill สามผมว่าโหดนะแต่ skill สี่เนี่ยผมยังไม่มั่นใจว่า
Your love, my
มันช่วยเพิ่มอะไรได้นะฮะ ช่วย skill สี่เนี่ยมันเป็น skill โจมตีนั่นแหละแต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องใช้ยังไงไง เลยแบบว่า เวลาโจมตีไปก็ หวั่นๆนะว่า skill สี่มันจะทำงานหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะ
A wise plan.
ตอนแรกผมนึกว่าเอเนลก็เป็นตัวละครแบบธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนะ
Understood.
แต่พอมาเล่นๆไปมันก็สนุกดีเหมือนกันฮะในช่วงกลางๆเกมนะฮะ โอเคฮะ duel กันเป็นผมกับเท่ายามะ ต้องกด ulti ไว้ก่อนฮะ
Right away.
โอ้ยผมกดไม่ทัน ลืมไปว่าเวลากด ulti ของเอเนลมัน
My call.
มันทำให้แบบว่าเป้ามันล็อกด้วยไงมันต้องกดล็อกเป้าด้วยนะฮะ
For the Horde.
โอเคไม่เป็นไร
Understood.
เดี๋ยวลองใหม่ฮะ ต้องเอาคืนให้ได้เท่ายามานี่เจ็บแสบมากครับ
A wise plan.
มันเป็นตัวละครที่กวนกวนประสาทอะเวลามันจะอ่อนมันก็อ่อนจัดเลยเวลามันจะเก่งมันก็เก่งแบบเกินหน้าเกินตาเลย
Right. Understood. For the Horde.
เนี่ยเห็นไหมฮะว่ามันจะสายฟ้าแบบสายฟ้าตีลงมาเป็นเสาๆนะฮะ skill หนึ่ง
Power to the Horde.
มันก็ถือว่าเป็น skill ที่เหมาะสำหรับการโจมตี creep กลุ่มดีนะแต่ว่า
Right away.
ตีกับฮีโร่เนี่ยผมว่ามันก็เริ่มใช้ไม่ได้ผลแล้วล่ะ
A wise plan. Right away.
ควงกระบองนะ ช่วงควงกระบองนี่ห้ามขยับเคลื่อนไปไหนนะฮะ ไม่งั้นนี่ skill skill จะใช้การไม่ได้อ้าว <laughs> พูดอยู่ดีตายเฉย ก็ โอเคฮะเดี๋ยวยังไงผมขอตัดก่อนนะผมไว้เจอกันตอนผมมีของใหญ่พอสมควรแล้วนะ โอเคฮะผมก็เล่นมาจนได้ของใหญ่พอสมควรแล้วนะผมก็มาดูสกอร์กันแล้ว แปดสิบต่อหกสิบเอ็ดนะฮะผมฆ่าไปยี่สิบสามโอเคฆ่าไปห้าสิบเจ็ดนะฮะ ทายามะฆ่าไปสามสิบเจ็ดแล้วก็ลูเคียฆ่าไปยี่สิบห้านะครับผม โอเค
Yes.
ก็น่าจะเหลือสิบตัวสุดท้ายก็น่าจะ end เลยฮะเพราะว่า เหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วแล้วก็ดูเหมือนเงินที่ผมซื้อมาออกของนี่จะไม่พอนะฮะ
For the Horde.
โอเค
Right.
skill สี่ที่ผมบอกไปเนี่ยมันเป็น skill ที่ มันเป็นการโจมตีแบบยังไงอะ มันเป็นเหมือนการโจมตีแบบ
Understood.
แบบสุ่มนะฮะ
For the Horde.
สำหรับ skill สี่นะครับผม ที่ชื่อว่ามานาลาเกมานาลา
A wise plan.
เกนอะไรเนี่ยมามาลามามาเลเกนอะไรเนี่ยนะฮะ โอ้โหเทาเทายามะเทายามะ
Understood.
ชอบกางม่านไฟกลัวฆ่าเราไม่ได้มากาง
Directly.
มากางม่านไฟอัดหน้า โอเคน่าจะได้แล้ว โอเคผมได้เกาะเกาะฟ้ามาแล้วฮะ
Yes.
แล้วดูเอลเฉยเลย เป็นการโดนระหว่างอาโอคีกับลูเคียฮะ ต้องบอกว่าถ้า map นี้ไม่มีได้ไม่ได้โอคีช่วยนี่เผลอๆผมจะเป็นกระสอบทรายเขาไล่เตะเลยนะ การแข่งครั้งนี้ต้องขอบใจอาโอคีเลยฮะ แล้วดูของเขานี้ไม่ธรรมดาจริงฮะสำหรับอาโอคี เกาะฟ้าเอ่ยบัตเตอร์ไฟแดงเอ่ยแล้วก็
A wise plan.
ของต่างๆนานาที่เขาใช้เนี่ยสุดยอดนะ
For the Horde.
ลองกับลูเคียนะฮะเครื่อง
Right away.
ไอ้เป้าที่บอกให้กดล็อกเป้าเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องกดล็อกเป้าศัตรูนะครับผมสำหรับ skill ไอ ulti ของ เอเนลนะฮะ เราสามารถกดล็อกเป้าที่พื้นที่ว่างๆได้นะครับผม เห็นไหมฮะ โอ้โห กลัวฆ่าเราไม่ได้มันเท่ายามะ เราสามารถกดล็อกเป้าที่พื้นดินเปล่าๆได้นะผมมันเหมือนเป็นการปัก landmark อะนะฮะ แล้วก็จะทำให้แบบว่าลูกบอลที่
Understood.
เป้าที่เราปักไว้เนี่ยก็จะเป็นที่จุดเกิดลูกของลูกบอลนะฮะ
A wise plan.
นี่
Right away.
เอ้ยโหดีฮะวิ่งวิ่งหนีม่านไฟเท่ายามาแล้วพอดีเลย
A wise plan. Understood.
โอ้ย ลีลาตั้งนานโดนเขาตีตาย เอเนลเป็นตัวละครที่แบบว่าท่านี่ลีลาเป็นอันดับหนึ่งอะแล้วท่าตัวเองไม่ใช่ว่าจะแรงจะเริงอะไรเลย
Right away. Lightning! I dedicate my power to the Horde!
โอ้ยโดนเท่ายามามาผสมลงเรียบร้อยเลย
Earth and fire, heed my call.
เหลืออีกแปดตัวฮะ ต้องจบเกมแล้วครับเผลอๆถ้าเราปล่อยให้เกมนี้ยืดเยื้อเผลอๆเท่ายามานี่จะเป็นตัว
Understood.
late game ซะก่อน
Right away.
เราต้องรอบโจมตีตอนนี้เท่ายามาไม่อยู่
A wise plan.
ฮะ เรียบร้อยฮะ โอ้เท่ายามามาเท่ายามามา
Thunder.
โจมตีก็ด้วยไฟไม่ด้วยสายฟ้าไม่โดนครับ เอาขี้ไปไหนวะเนี่ย ผู้ช่วยเรานี่ พึ่งไม่ได้เลย
Lightning.
ต้องควงกระบองกันฮะ เอาขี้เปิดไอเอส่วนครับ กีเทายามานี่เหมือนเปิดอะไรนะเปิดสนามไฟ โอ้โหแต่เรียบร้อยฮะช่วยกันจัดการได้จะสำเร็จ
I dedicate my power to the Horde.
อืมเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวตีฮะ ช่วงที่เท่ายามะกำลังตีโอคีอยู่เราก็เกิดเปิด ulti ไว้ฮะเพื่อไม่ตายครับ ดูฮะ ฉากอลังการงานสร้างครับ อือหือเท่ายามะเรียบร้อยไปแล้ว ดูลูเคียจะตามไปหรือเปล่า
A
เรียบร้อยฮะ
For the Horde.
มันเป็นตัวละครที่เล่นสนุกนะสำหรับผมนะฮะ แต่ว่า
Understood.
ถ้ามันดู
Right away.
งอนเงินไปหน่อยอะ ถ้ามันแบบว่าลีลาเป็นที่หนึ่งอะแต่ว่า skill มันไม่ได้แรงเริงเลยนี่อย่าง skill สามเนี่ยดูนะฮะ ควงกระบองอะสองที <laughs> แล้วความแรงช่วงช่วงท้ายๆนี่แทบไม่เหลือเลยนะฮะ
For the Horde.
โอ้โห ดีฮะที่เราฆ่าได้ ไม่งั้นโอคีเอาไปแดกอีกอะ
Understood. The ground trembles.
โอ้
Lightning.
เรียบร้อยเลยโดนม่านไฟเท่ายามาเล่นเข้าไป
Care for a cocktail?
ผมว่าผมจะออกของ ไม่ทันฮะดูเอลเฉย โอเค เป็นการดวลระหว่างอาโอคีกับลูเคียครับ ดูกันว่าใครจะชนะฮะ เรียบร้อยแล้วปิดเกมเลย เรียบร้อยฮะ คางุยะก็เอาไปรับประทานตามเคยฮะ ก็นับว่าเป็นผู้ช่วยที่ อุ่นใจ สำหรับอาโอคินะครับผม ส่วนเอเนลในมุมมองของผมเนี่ยถือว่าเป็นตัวละครที่ก็โอเคนะ พอเล่นได้นะฮะ แต่ว่า ถ้าถามว่าผมจะกลับมาเล่นอีกไหมคงบอกว่าไม่นะครับผม เพราะว่า เป็นตัวละครหนึ่งคือตัวละครที่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบอยู่แล้วสองคือ skill นี่ ถ้าไม่ศึกษาดีๆนี่เล่นยากเหมือนกันนะผมสำหรับ skill ของเอเนลแต่ละ skill นะฮะ ก็โอเคฮะ ก็จบกันไปสำหรับฮีโร่อีกหนึ่งตัวในบ้านวันพีนะผมก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมก็หวังว่าจะสนุกสนุกกันนะครับผม ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะฮะ ก็ ฝากโปรเจกต์ Dragon Quest Hero ไว้ด้วยนะครับผมก็ ทำคู่กันกับ Warcraft เอ่ยพวก เอ็น บี เอ เอ่ยนะฮะ <coughs> แล้วก็ คราวหน้าเนี่ยก็อาจจะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งนะ ซึ่งผมใบ้ๆว่าเป็นเกมคล้ายๆแนวกับเดียวกับ Dragon Quest นะฮะ แต่ก็ยังไม่เอามาลงตอนนี้นะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็หลายหลายหลายโปรเจกต์หลายโครงการเหลือเกินนะครับผม ก็อาจจะอาจจะแบบว่าเคลียร์ Dragon Quest ให้มันจบๆไปก่อนนะครับผม แล้วค่อยมาเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะฮะ โอเค ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ว่าผมจะเอาฮีโร่ตัวไหนมานำเสนอนะครับ บ้านไหนด้วยนะฮะ ขอตัวลากันไปก่อนฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีฮะ